สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม วันนี้ก็มาทำงานทอยอีกแล้ว <coughs> เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เรามาสัมภาษณ์พลทหารหน่อยพลทหารมึงจะไปไส พลทหาร นี่พลทหารสิปลดแล้วว่าสันว่า ญาติเอารถพอมาเลยมื่อนี่ หยุดว่าสันเจ้ายา เดี๋ยวก่อนคือว่ามาไปอยู่น้ำเมียบ่ <laughs> มึงยามึงยา บ่ยอมมาขับรถเลยเดี๋ยวก่อนมา เบาไอเบาไอ เบาใน อ่าดินเที่ยวนี้ผมจะเอาไปให้วัดครับผมจะเอาไป อ่าให้ที่วัดที่บ้านนะครับระยะทางวิ่งไปก็โอ้ประมาณห้าหกกิโลได้นะครับ แต่ว่าเรามีใจสักอย่างนะครับ ก็ให้น้องๆวิ่งรอไปก่อน นะเข้ากันทีละสองสามคันพอมันเป็นงานทอยครับถมสระ เดี๋ยวให้ จานไพครับสีไพ ตักให้นะครับ ลูกลังล้วนๆพี่น้อง งามๆเลยลูกลังงามๆเลยครับนี่ โอ้ย งามคักเอาไปเฮ็ดบุญครับไปทำบุญก่อน ใส่อีกใส่อีกเพราะอีกอีกสองตัก ว้าย โอ้ไงครับพี่น้องล่มครับล่มแห้ง เอาละไป เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเอาไปให้วัดครับพี่น้อง ไป พอดีที่บ้านผมมีงานบุญครับ อ่า บุญพเวทบุญพเวทนะพี่น้องนะ บุญพเวทนะครับ ก็เลย